สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กกับวะละคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ตุ๊กสั่งแหนมมาพาพยานากินข้าวอยากกินแหนมตุ่มแต่ว่าก็อยากลองแหนมแท่งอยากกินแหนมแท่งคือกัน ก็เลยสั่งแหนมตุ่มมาอันนี้50ตุ่มอันนี้12เป็นแบบว่าเอียง
มาครับ
เป็นเซตนะพี่น้องเซตเพิ่น แหนมตุ่ม50แหนมแท่ง12เอาไปนี่แถมบักทั่วดินมาให้นำ นัวพอดีผสมแห้งของมาแล้วตุ๊กก็กินเลยค่ะพี่น้องค่ะตุ๊กใบทิมไว้แต่ถ้าไผมักสมก็ ทิมไว้ บักทั่วนี่ กินไปเหมือนขัวใหม่ๆเลย
อืม
แหนมตุ้มจิ๋วแถมพริกมาให้นำไผบ่เผ็ดก็ซื้อบักพริกมาอีกอันนี้ซื้อมาเองเด้อร้านบ่ได้แถม บ่แม่นหยังดอก ตุกให้กินแหนมแบบตุกใส่บักพริกหลายแบบนี้ เดี๋ยวผู้เพิ่นไปซื้อตาม เพิ่นว่า ได้พริก2หน่วยนะทีนี้ตุกก็เลยอยากบอกว่าไอ้ถือพริกมันหลาย ว่าซื้อมาเอง มะเขือเทศ yellow เนื้อแน่นแห้งมะเขือเทศเนี่ย
นี่แบบแท่งครับเนี่ย
สำหรับคนที่ขี้เกียจแกะเยอะก็กินแท่งไปเลย ตุ่มนะฮักตะปุตะปิ มันกินกับกะหล่ำก็อร่อยนะ ผักพาสเล กินคือ ผักชีลาว ใส่น้ำตุ้มลงไป ใส่พริกลงไปใส่บักถั่วน้ำแหน่เขาแถมมาก แบบแท่ง ใส่พริกมาทางในสิ มักกินแหนมหนัง หนังแบบนี้ หนัง ให้เบิ่งข้างในของเพิ่น
เปลี่ยนจากแผ่นใหญ่มาเป็นตุ้มเป็นแท่งบ้าง
แซ่บค่ะพี่น้องคะ พริกหวาน หวานอีพริกอันนี้ แซ่บค่ะพี่น้องคะ มักกิน เพื่อนดี แก้มก็แซ่บนี่เขากับเพื่อนดีเนาะ กินเลย
ตุ่มเล็กๆน่ารักน่ารักดี
อืม ไผบ่อยากได้แบบแท่งอยากได้แบบตุ่มล้วนก็มี ไผขี้คร้านแกะบ่มักแบบตุ่มบ่แบบแท่งล้วนก็มี แต่ตุกสั่งมาสองแบบ อยากลอง มันก็คือกันนั่นแหละ มันต่างกันมันตุ่มมันแท่ง แซ่บดีบักทั่วแถม ครบพริกกับเผ็ดอยู่เลยพี่น้อง อ๋อ เผ็ดน้ำบกพริกไม่ตุ่มบ่ละ
อืม เนี่ยพริกเนี่ย
บ่
อืม
ฮะเผ็ดเว้ย แซ่บผักแซ่บ พี่น้องมาเลย แซ่บมากทั้ง หอมดีผักเอง โดด คนมากินแหนมเนาะ สรรหาแต่แหนมมากิน อันนี้น่าจะหนังล้วนหรือเปล่านะเนาะใช่ไหม
น่าจะใช่
ถ้ากินไปรู้สึกมีแต่หนังล้วน อิ่มละ พอนะ พอไว้จำนี้ก่อนค่ะพี่น้องคะกัดลูกโดดเพชรแหกแต่ว่าห่างแต่แหนมตุ่มกับเบิดเลยแหละเหลือแต่แหนมแท่งเดี๋ยวเอาไว้กินกับเมนูอื่นค่ะพี่น้องคะนี่บักทั่วยางหอม เหมือนข้าวขวไม่ใหม่เลยนี่เจ้านี่เอาละค่ะพี่น้องคะไผ่มักเมนูนี้เนาะมากินแหนมคือตุกกะบะละตุกกะบะละฝากไว้ในได้ค่ะเขามารับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนในการให้คลิปต่อๆไปค่ะพี่น้องคะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ